สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิงมาเบิงข่อยบ่มาเบิงจักเทีย ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเก็บเห็ดพี่น้อง ข่อยบ่ต้องไปเก็บไกลยากพี่น้องเห็ดน่ะมันมาเกิดอยู่เฮียนข่อยพี่น้อง อันมันเกิดสุปีสุปีได้พี่น้อง นี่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 เห็ดอันเนี้ยพี่น้องเอาพวกเจ้าเบิ้งไกลๆดูเนี่ย ว่ามันกินได้บ่ผู้ใดเชี่ยวชาญในการกินเห็ดพี่น้องเนี่ย อันนี้ขามันก็สิเป็นอันประมาณนี้แม่พี่น้องนี่แม่เห็นไหม ข่อยบ่ฮู้คือกันพี่น้องเกิดสุปีเด้แต่ว่าข่อยบ่กล้ากินพี่น้อง นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เอาเบิ้งเบิ้งพี่น้อง ไผเชี่ยวชาญในการกินเห็ดเนี่ยพี่น้อง บอกข่อยดูพี่น้องเนี่ย มันจะเกิดสุปีสุปีพี่น้องเห็ดข่อยอยู่หมองเนี่ย แต่ข่อยบ่ฮู้จักกินพี่น้อง นี่นี่ข้างล่างมันพี่น้อง นี่ ข่อยบ่ฮู้คือกันมันเป็นคล้ายๆอัน คล้ายเห็ดเกลือบ้านเฮาว่าพี่น้องข่อยว่าเนี่ย แต่ว่าเวลามันบานจะนะมันบานแม่พี่น้องมันข่อยบ่มาเห็นเนาะเบิ่ง มันก็โดดบักใหญ่หนึ่งป้าดพี่น้องขามันก็ยังเห็ดละโงกนี่แหละพี่น้องเห็นไหม นี่ นี่ ขาเห็ดละโงกนี่เบิ่ง อันนี้ต้องใส่บักหอยทากมาลักกินมันได้พี่น้องเนี่ย ใส่บักหอยทากมาลักกินเนี่ยแว่งไปครึ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ดอกบักใหญ่ พูนอีกดอกหนึ่งพี่น้องมันไปเกิดอยู่พุ่นปีนี้เกิดกระจักกระจายไปทั่วพี่น้อง ปกติมันจะเกิดอยู่นะมู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่ามันคือเห็ดอีหยัง ข่อยบ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ ไผเชี่ยวชาญในการกินเห็ดบอกข่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะพี่น้องเยอรมันน่ะเนาะผู้เพิ่นเก็บเห็ดดี นี่พี่น้อง พ่อแก้วบอกข่อยนี่เด้อว่ามันคือเห็ดอีหยังมันกินได้บ่เนี่ย ถ้ามันกินได้บอกข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยสิได้สังหารโหดมันเพี่ยดอกหนึงแม่พี่น้องเบิ่ง เพี่ยมันเกิดจนว่ามันเฒ่าพี่น้องเบิ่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 งเนี่ย เนี่ย นั่นน่ะ มันเกิดจนว่ามันเฒ่าแล้วเบิ่ง นั่นน่ะ นั่นน่ะพี่น้องมันเฒ่าแล้วจนว่าข่อยบ่มาเห็นจักเทียแม่พี่น้อง ข่อยบ่ออกมาสำรวจหลังบ้านแม่ ข่อยก็เลยบ่รู้ว่าเห็ดเกิดข่อยออกมาตากผ้า ข่อยออกมาตากผ้าข่อยก็จังข่อยเหลียวมาเห็นเห็ดข่อยอ้าเห็ดข่อยเกิดอีกแล้วสนุกว่า โอ้ยยุงก็หลายหลายหลายพี่น้อง เป็นตาหน่ายคือหยังไงคันฮ้อนๆเป็นจังซี่แหละพี่น้องยุงอ่ะ มันอยู่ในป่าผุ่นมันเกิดบ่บูพี่น้องในทางในป่าไผ่ข่อยผุ่นพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้เข้าไปสำรวจจักเทียตะพัดอันนอใหม่มันเศร้าเกิดแม่พี่น้อง มันก็เป็นแต่เห็ดเกิดดีแต่เห็ดเกิดดีเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งบ่ อันผู้ใดอันโอ้ยยุงกะหลายพูดพี่น้อง ไผเชี่ยวชาญในการกินเห็ดบอกข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็ดอันเนี้ยบอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเนี่ยนะ ไผเชี่ยวชาญในการกินเห็ดเนาะ เดี๋ยวข่อยสิได้สังหารโหดมันพี่น้อง คันพวกเจ้าบอกว่ากินได้ กินได้ เห็ดอันนี้คือเห็ดอันนี้ว่าซั่น อ่ะ ข่อยสิไปเก็บมันมากินพี่น้อง โอเคเด้อจ้าเด้อ อันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ฮู้ว่าเห็ดกินได้กินบ่ได้กะ ให้บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเนี่ย ข่อยให้พวกเจ้าเบิ่งใกล้ๆ ให้พวกเจ้าอันพิจารณาให้ข่อยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งอีกใกล้ๆ อีกดอกนี่พี่น้องเนี่ย เนี่ย ข่อยให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเนี่ย นี่ นี่ บอกข่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ ว่ามันกินได้เบิ่งบ่ได้เนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ